ตีแสนสองเก้าวิ อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ อยู่ของเราในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับ มีออฟใหม่มา อ่า วันนี้นะครับเราจะพูดในส่วนของ God Earring Right Off แล้วก็ Left Off นะครับ ก็น่าจะรู้แล้วแหละครับว่ามันคืออะไรนะครับ มันก็คือตัวสามารถรวมร่างเป็นโบตาร่าได้ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาลองใช้และจะมารีวิวให้ทุกคนดู ตัวใหม่นะครับเวจิโต้เราไม่จำเป็นต้องมีตัวนะครับ เราสามารถรวมร่างได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับใช้ของอยู่ประมาณนี้นะครับ ห้าพัน ห้าพัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน เยอะมาก <laughs> มันใช้เยอะจริงๆนะครับอันนี้ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการซื้อเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นข้างขวานะครับก็อ่านี่ข้างซ้ายนะครับ ผมทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของออฟอ่านี่นะครับ อันนี้นะครับทางซ้ายนะครับเป็นของโกคูนะครับ และทางขวาเป็นของเวจิต้าเนาะโอเคเดี๋ยวเราทำการใส่ลงไปใน แล้วก็จะมีเป็นเออร์วินนะครับ เออร์วินผมเวลแปดสิบนะครับ แต่ว่ายังไม่มีออฟ damage นะครับเนาะโกคูก็ตัวนี้เลเวลแปดสิบนะครับ ไม่รู้ว่าถ้ารวมร่างกันแล้วเนี่ยมันจะอิงเลเวลไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะรวมกันหรือว่าอิงเลเวลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โอเคครับไปเดี๋ยวไปลองเวจิโต้กันดีกว่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมฟาร์มอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่ผมมีตังค์นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการลองวางไปแล้วนะครับสำหรับเวจิโต้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมวาง วางอันนี้ก่อนกันตัวหลุด นี่นะครับเวจิโต้ของเรา โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่ผมอัพอ่าตัวเงิน คือผมจะวางตัวตีแหละ แต่ว่าวางปุ๊บเนี่ย มันรวมร่างเลย <laughs> นี่นะครับจะเป็นเลเวลสามสิบนะ ผมไม่รู้ว่าเลเวลเนี่ยมันอิงจากอะไรนะครับโกคูก็ของผมเนี่ยเลเวลตันนะครับ แล้วก็เวจิต้าเนี่ยจำไม่ค่อยได้ว่าเวจิต้าเลเวลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าออกมานะเป็นเลเวลสามสิบนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะสำหรับเลเวลสามสิบนะครับ เดี๋ยวปรับเป็นตองเจ็ดดีกว่า แล้วก็ระยะนะครับอยู่ที่สี่สิบห้านะครับในตอนนี้นะครับ แล้วก็ตีเจ็ดวิ per attack นะครับ โอเค เป็นตัวที่น่าสนใจมากครับตัวที่น่าสนใจมาก ผมว่านะ ไอ้เจ้าของไอ้ผู้พัฒนาเกมน่าจะเป็นติ่งดราก้อนบอลนะเพราะว่าช่วงนี้ตัวดราก้อนบอลออกมาทุกแผ่นเลย ทุกแผ่นจริงๆ ออกมาบ่อยมาก จะติ่งอะไรขนาดนั้นวะ โอเคเดี๋ยวผมยังไม่อัพนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอัพแล้วกัน เดี๋ยวผมรอเงินก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบแล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้นะครับ ผมมีเงินอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เวจิโต้แบบอัพเต็มกันดูนะครับ skill ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะผมขายไปก่อน นะวิธีการนะครับก็คือวางโกคูก็อตนะครับ แล้วก็วางเบจิต้านะครับ แล้วมันจะฟิวชั่นอัตโนมัติปุ๊บ นะครับ มันจะกลายเป็นโปตาร่านะครับ มันจะไปดึงตัวแรกที่เราวางนะครับ ก็คือตัวนี้ที่ผมวางตัวแรก นะครับ อันนี้เป็นนี่อะไร ตัวนี้แค่ เก็บตัวหลุดเฉยๆนะ เดี๋ยวผมอัพไปสักขั้นหนึ่ง เดี๋ยวเอาโกคูก็อตตัวนี้ออก อ่ะ โอเค skill นะครับ นี่นะครับ ค่า stack เริ่มแรกที่ผมพูดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดู skill กันดีกว่าว่ามันทำอะไรนะครับ อ๋อ เป็นพลังธรรมดานะครับ โอเค อัพขั้นแรกใช้ สองพันห้าร้อย นะครับ เพิ่ม damage มา สามพันหกร้อย นะครับ ก็นี่ครับ stack ของเลเวลสองนะครับ ค่อนข้างโหดเลยนะ อ่ะ ต่อเลย นี่นะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เลเวลสอง โคตรโหด skill เป็น skill เดิมนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นบวก สี่สิบแปด rage นะครับ แล้วก็ตีเนี่ยนานขึ้น สอง วินะครับ แล้วก็ damage เพิ่มมา สี่พันเก้าร้อย แล้วก็เป็นซูเปอร์วี อ่ะ ลองใช้ดูปุ๊บ อ่ะ เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับ skill มันคืออะไรเอ่ย อ๋อ เป็น skill ดาบ เหมือนในการ์ตูนเลย เหมือนในการ์ตูนเลย เท่มาก ตีอยู่ที่ หมื่นสี่พัน ครับสำหรับเลเวลสาม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ใช้แสนแปด โอ้โห ตีไกลมาก ตีไกลมาก เหมือนมีฮอกเลย ตีเหมือนมีฮอกเลยครับตัวนี้ แบง ไหนดูซิคืออะไร ใช้แสนแปดเลยเหรอ ตังค์ผมไม่พอ ตังค์ไม่พอครับ แสนแปดเลยเหรอวะ เกิน ปรับเป็นล้านสิ ปรับเป็นล้านไม่ได้ปรับล้านจะตีตรงนู้นไม่เป็นไร โอเคครับ ผมจะทำการอัพขั้นสุดท้ายนะครับ โอ้ อ๋อ เป็นการตีแบบอย่างนี้ Big Bang Attack Big Bang คำเป็นคำใช่ป่าวะ ถ้าชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนี้ ตีแสนสอง เก้าวิ อุ้ย โหดนะเนี่ย ถือว่าโหดมาก สุดยอด ผมว่าตัวตกกระป๋องน่าจะเยอะเลยแหละ เพราะเจอเวจิโต้เข้าไป สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก โอเค เดี๋ยวเรามา buff เออร์วินกัน อ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ นี่ อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่น อ่ะ เดี๋ยวผมปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกัน ขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ คอมไม่ไหวแล้ว โอเค มา เดี๋ยวเรา buff เออร์วิน ขั้นแรก ขั้นที่สอง ขั้นที่ อันที่สองสี่ศูนย์ ขั้นที่สาม อันนี้อยู่ที่สองหกแปดนะครับ และขั้นที่สี่ โอ้โห สามแสนสองเอ้ยสามแสนแปดพูดผิด โอ้โหถ้าเกิดโกคูก็อตอัพตันเนี่ยอยู่เท่าไหร่ อยู่ห้าหมื่นเจ็ดนะครับ แต่อันนี้อยู่สามแสนแปด ถ้าเกิดว่าโกคู buff มาเนี่ยจะอยู่ประมาณแสนห้านะครับ อันนี้สามแสนแปดแต่ตรงนี้นี่คือตีอากาศไม่ได้นะครับ แต่วงค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าเราปรับเป็น Strongest เนี่ยน่าจะดีนะ วงค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มากเลยมันค่อนข้างใหญ่แบบมันใหญ่มากเลย เราสามารถวางโกคูก็อตเพิ่มได้อีกนะครับ ถึงว่าเราจะแบบว่าอัพไม่อัพเสร็จแล้วเราสามารถวางโกคูก็อตเข้าไปได้อีก โหดมาก โหดมากแล้วก็อัพแพงมาก อัพแพงแบบแพงมากจริงๆครับอันเนี้ย อือหือผมว่าโกคูก็ใช้เปลืองแล้วไอ้ใช้เปลืองกว่า เปลืองกว่ามาก โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โหดเลยทีเดียว โหดแบบโหดมากอะ ก็ถ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้